ช่วงที่2ของรายการกันนะครับช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้คุยกันนะครับไลฟ์สไตล์แบบเดิมจะช่วยเพิ่มเติมเงินในกระเป๋าได้อย่างไรคือเรื่องนี้กับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับก็ออกบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซนะครับเหมาะสำหรับนักช็อปออนไลน์พร้อมสิทธิพิเศษให้ผ่อน 0% นะครับร้อยละ 0 นานสูงสุดถึง 6 เดือนด้วยกันนะครับและก็อุ่นใจด้วยความคุ้มครองการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึง 5,000 บาทต่อครั้งสูงสุด 10,000 บาทต่อบัตรต่อปีนะครับรับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างเดินทางสูงสุด 8 ล้านบาทนอกจากนี้นะครับยังออกสินเชื่อบัตรเงินสดพรีมาการ์ดและก็พีเพิลคาร์ดนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันสมัครได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าสอบถามรายละเอียดนะครับที่โทรศัพท์หมายเลขคือ 022998888 022998888 ครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับขอปรับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้า และการให้บริการเรือลากจูงที่ท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังนะครับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้าซึ่งไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับตู้สินค้าที่มีขนาดใหญ่ตั้งแต่ 20 TEU นะครับค่าธรรมเนียม 22 บาทขนาด 40 TEU ค่าธรรมเนียม 44 บาท และขนาดใหญ่กว่า 40 TEU ค่าธรรมเนียม 50 บาทนะครับสำหรับตู้สินค้าเปล่าขนาด 20 TEU อัตราค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 13 บาทขนาด 40 TEU อัตราค่าธรรมเนียม 26 บาทและขนาดใหญ่กว่า 40 TEU อัตราค่าธรรมเนียม 29 บาทส่วนอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการเรือลากจูงซึ่งไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับเรือลากจูงตั้งแต่ 2,000 แรงม้าขึ้นไปอัตราจะอยู่ที่ชั่วโมงละ679 บาทและที่ท่าเรือแหลมฉบังชั่วโมงละ741 บาทครับ
ที่ประชุมกสทช.อนุมัติเงิน 132,498,000 บาทนะครับสนับสนุนสถานพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลภาคสนามของรัฐ 77 แห่งนะครับต่อสู้สถานการณ์โควิด -19 โดยก็รวมตลอดระยะเวลาที่กสทช.เปิดยื่นขอรับการสนับสนุนตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งถึง 30 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับกสทช.ก็ได้อนุมัติไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ307 แห่ง วงเงินรวมทั้งสิ้น 1,097,631,000 บาท ทั้งนี้นะครับเงินสนับสนุนดังกล่าวกสทช.ใช้เงินจากเงินกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อสาธารณประโยชน์และงบประมาณของสำนักงานกสทช.ที่ปรับเกลี่ยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2563 มาใช้สนับสนุนการต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมครับจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับที่ตอบคำถามส่งมาทาง SMS ที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังนี้นะครับ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินจัดกิจกรรม Online Festival มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินรับสิทธิพิเศษนะครับถึง3ต่อด้วยกัน3ต่อนะครับ3ต่อคำถามครับ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรม Online Festival มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินถามว่ารับสิทธิพิเศษกี่ต่อด้วยกันครับรับสิทธิพิเศษกี่ต่อด้วยกันครับส่งคำตอบทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือ Facebook Live พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมานะครับท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการก็จะติดต่อกลับไป ส่วนการรับชมย้อนหลังกับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังก็พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับ และพิเศษนะครับท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยจะช่วยเพิ่มเติมเงินในกระเป๋าได้อย่างไรไปพูดคุยกับคุณ ณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคม นักวางแผนการเงินไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับคุณทวีศักดิ์คุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ กับโจทย์ยากไหมฮะเนี่ย
ครับก็ เรื่องของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพิ่มเงินในกระเป๋าเนี่ยครับผมคิดว่า
ครับ
มันอาจจะยากนิดหนึ่งนะถ้าหากว่าเราไม่มีแผนไม่มีอะไร
ไม่มีแผนอืม
เพราะว่าเวลาเราให้คำปรึกษาทางด้านการเงินนะครับก็มักจะพบอย่างนี้ครับบอกว่า
ครับ
รายได้เนี่ยมันมักจะไม่พอกับรายจ่าย
โอ้โห
ก็คือมันติดลบอยู่แล้วเราเองก็จะต้องขอบอกว่า
อ๋อ
ขอช่วยปรับลดรายจ่ายให้มันไม่ติดลบได้ไหม
ครับ
เวลาเราให้คำปรึกษาในลักษณะนี้ครับพอไปดูรายจ่ายแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่บอกว่าก็ทุกรายจ่ายมันจำเป็นจริงๆนะ คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ให้มันก็ไม่ได้จ่ายหรอกแต่มันจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องลองมองดูนะครับว่าการลดรายจ่ายเนี่ยมันเป็นมุมของการเพิ่มรายได้มันเป็นมุมของการเพิ่มเงินออมด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่จ่าย เออ ครับ อืม
ครับอย่าง มี เอกสารของธนาคารไทยพาณิชย์อย่างนี้นะครับก็เสนอมาบอกว่า ให้เราลองแบ่งเงินออกมาเป็นแบบ10ส่วน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้สูตรของที่ธนาคารเขาเสนอนี่ก็คือ5 3 2
532นะฮะ
อันนี้คล้ายๆกับฟุตบอลเลยเนาะ5 3 2 เน้นกองหลังสักนิดหนึ่ง
<laughs> พอดีเลยนะทั้งทีม
นะครับนั่นหมายถึงบอกว่า5 3 2เนี่ยเขาบอกว่า5เนี่ยเอาไว้เรื่องของที่มันจำเป็น
มาอีกแล้วจำเป็น
จำเป็นเป็นประจำอุ้ยก็แสดงว่าคนที่บอกว่าโอ้ที่ใช้จนติดลบแล้วจำเป็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เขาบอกว่า5เนี่ยมันมีแค่ เรื่องจำเป็นมันควรจะสัก 50% ก็เขาก็ให้มานะครับว่าจำเป็นเป็นอะไรบ้างก็คือค่าอาหารค่าที่อยู่อาศัยค่าเดินทางค่าผ่อนชำระพวกที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะง่ายๆเนี่ยเราเรียกมันว่าปัจจัยสี่ก็ได้
อ่าฮะ ครับ อ๋อ อ่าครับ
นะครับอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเนี่ย ก็เขาแนะนำว่าประมาณสัก5ส่วนนะครับอีก3ส่วนเนี่ยเป็นรายจ่ายเพื่อ ในเอกสารนี่จะบอกเพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิง ก็อาจจะเป็นพวกเรื่องของการทานอาหารนอกบ้านการท่องเที่ยวแล้วเขารวมพวกการสาธารณูปโภคก็อาจจะเป็นว่าบางคนอาจจะอยู่บ้านเปิดแอร์หลายเครื่องอะไรเงี้ยครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าค่าไฟค่อนข้างแพงแต่ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วก็2ส่วนสุดท้ายเนี่ย
อ่าครับ
เป็นเรื่องของการออมเพื่ออนาคต
ครับ
เราคนจะเป็นเป้าหมายแล้วเราก็ออมอย่างน้อยเนี่ย2ส่วนก็คือ 20% ตัวนี้ครับผมเองคิดว่ามันเป็นกรอบกว้างๆเป็นกรอบกว้างๆช่วยให้เราบริหารจัดการเงิน แต่ว่าเวลาเอาไปใช้เนี่ย ท่านผู้ฟังอย่าเอาบอกว่าเราต้องไปตั้งกรอบ5 3 2แบบนี้นะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ต้องลองนึกถึงดูอย่างนี้บอกว่าคนโสดกับคนมีครอบครัวหรือคนที่เขามีภาระล่ะ
ครับความจำเป็นแตกต่างกันละ
สัดส่วน มันจะไม่ใช่5 3 2เหมือนกันหรอกสัดส่วนเนี่ยต้องเอาให้เหมาะกับตัวเราเองคือคนโสดนะครับก็อาจจะบอกว่า
ครับ
ไอ้ความจำเป็นเขามันไม่เยอะเท่าไหร่เขาก็อาจจะไปเพิ่มเงินออมหรือว่าไปเพิ่มเงินเพื่อความบันเทิงได้มากขึ้น
อืม ครับ
คนมีครอบครัวมันก็จะต่างออกไปบอกว่าโอ้โหได้ใช้จำเป็นแค่5ส่วนแล้วเอาไปบันเทิง3ส่วนโอ้โหครอบครัวเราคงไม่ไหวเนาะ
ครับ
มันอาจจะต้องขยับไปครับบอกว่าจำเป็นอาจจะต้องไปเป็น7ส่วนนะจาก10ส่วน 70% ไปเลยนะครับ
อืม
มีเงินออมสัก 15% ความบันเทิงอะไรก็สัก 15% ก็น่าจะพอแล้วอะไรแบบนี้ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนอกจากดูสถานภาพเรื่องของครอบครัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสัดส่วนของรายได้ก็ได้
ครับ รายได้อืม
คือคนที่มีรายได้สูงเนี่ยอย่างเช่นเขาบอกว่าโอ้เขามีเดือนเป็นแสนเลยแบบนี้กับคนที่มีเดือนละ 2-3 หมื่น ไอ้สัดส่วนความจำเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเรามีรายได้ 20,000 อย่างนี้เนี่ยเราบอกว่าเราให้เราใช้จ่ายเรื่องจำเป็นนะ 10,000 ก็คือค่าอาหารค่าอะไรพวกนี้อย่าให้มันเกิน 10,000 สำหรับคนที่มีรายได้สมมติว่า 100,000 ไปอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าอย่างนี้เอาค่ากินค่าอะไรไปเลยนะ 50,000 โอ้โหมัน
อ่าฮะ
คนคนเดียวกันเนี่ยในรูปแบบเดียวกันมันจะกินได้ต่างกันถึงหลายๆหมื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่
ครับ
นอกจากเรามันกินไปแบบหรูๆกินโรงแรมมันทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเยอะเกินไปมันใช้ยากเหมือนกันนะคุณณัฐพงศ์
มันจะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นถ้ารายได้เราสูงมากๆเนี่ยไอ้พวกความจำเป็นมันก็อาจจะลดลงนะครับ
ครับ
คนที่รายได้ต่ำกว่าพวกความจำเป็นสัดส่วนมันก็อาจจะสูงกว่าเท่านั้นเองอันนี้ก็อยากจะให้ดูหลายๆอย่างดูทั้งสถานะของเรานะครับดูทั้งเรื่องของ
เออ
รายได้ของเราแต่ตัวที่สำคัญเนี่ยมันคือบอกว่าแต่ละคนควรจะต้องมีงบประมาณ
ครับ
มันต้องมาลองแบ่งดูว่าของคุณใช่ไหม5 3 2ของท่านผู้ฟังเนี่ยมันควรหรือมันควรจะเป็น7
อืม
2 1อะไรแบบนี้เนี่ย
อ่า
เราต้องมาดูของเราเองเพราะที่สำคัญก็คือบอกว่าพอเรามีอย่างนี้แล้วครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะได้ควบคุมได้ ว่าโอเคเราตั้งไว้แล้วนะว่าสมมติเราบอกค่าอาหารเราเนี่ย 30% แล้วกัน
ครับ
แต่ละเดือนเราก็ต้องคุมมันนะครับไม่ให้มันเกิน
อ๋อ
30% ค่าเดินทางอย่างเงี้ยเราบอกว่า 15% นะโอ้ตอนคิดนี่คิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์สลับบางวันไม่ไหวค่อยขึ้นแท็กซี่ค่อยขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่พอไปทำจริงๆบางทีเป็นยังไงตื่นสายมันทุกวันนะครับขึ้นรถเมล์ไม่ทันสักที แล้วไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้ามันทุกวันเลยอะไรแบบนี้เราก็จะไปเห็นนะครับว่าไอ้ค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยโอ้เราคิดไว้เดือนหนึ่งสมมติว่า
รถไฟฟ้าทุกวัน อืม
2,000 โอ้ทำไมไปจริงๆมันเป็น
ครับ
4,000 อย่างเงี้ยเรามาปรับได้หรือพอสถานการณ์มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับอย่างช่วงปัจจุบันเนี้ยสถานการณ์มันเปลี่ยนนะ
อ๋อ
เราจะทำอย่างเดิมไหมผมไปหางานผลสำรวจของคนไทยยังไม่เจอนะครับแต่ว่าไปเจอในอเมริกาเนี่ยเขาสำรวจออกมาแล้วบอกว่า1 พฤษภาที่ผ่านมานะครับเขาไปสำรวจว่า คุณมีแผนจะปรับการใช้จ่ายบ้างไหม
ครับ
โอ้73%นะครับ 73% เนี่ยบอกว่าจะเปลี่ยน การค่าใช้จ่ายใน73เนี่ย45บอกว่าเขาเนี่ยได้เริ่มลดค่าใช้จ่ายลงและอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยเขาจะเริ่มลดลงไป
อืม
อีก 21% นะครับบอกว่าเขาจะระมัดระวัง
ครับ
ก็ยังไม่ได้ลดลงหรอกแต่ว่าตอนนี้จะคิดจ่ายอะไรเนี่ยก็คิดมากขึ้นละเนื่องจากมันมีความไม่แน่นอน 7% เนี่ยนะครับบอกว่าเขารัดเข็มขัดเรียบร้อยเลยใช้ให้น้อยที่สุดเพราะว่าเขากลัวว่ารายได้ไม่แน่นอนก็จะมีแค่ประมาณสัก
เออ
25% ที่บอกว่าเฮ้ยเขายังไม่ทันได้คิดนะ <laughs> เขายังใช้จ่ายเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยดีนะเราเองต้องค่อยๆเอางบประมาณเราเนี่ยเรามีงบประมาณและควบคุมเรียบร้อยพอเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้เอามาปรับ อีกอันนึงน่าสนใจเหมือนกันครับเขาไปถามนอกจากใช้จ่ายแล้วเขาไปถามว่า แล้วเรื่องของการออมจะเปลี่ยนไหม
เออครับ
อันนี้สลับด้านกันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
75% บอกว่าจะลดรายจ่ายลงอีก 25 บอกว่าเรื่องจ่ายเขาไม่เปลี่ยน อันนี้สลับด้านกันครับ 76% บอกว่าไม่เปลี่ยนนะเรื่องการออมเราลดรายจ่ายแล้วแต่เรื่องออมเราไม่ลดนะ เขายังจะคงออมต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนอีก
ครับ
25% เนี่ยก็บางคนบอกว่าเขาคิดจะออมเพิ่มขึ้นบางคนบอกคิดจะออมน้อยลงเพราะว่ามันออมไม่ไหวอันนี้นะครับที่อยากจะชวนท่านผู้ฟังช่วยกันคิดว่า
อืม ไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละคน <chuckles>
มันไม่เหมือนกันนะสถานการณ์ของเรามันไม่เหมือนกันแต่หลักๆสำคัญเนี่ยเราต้องมีกรอบของเราว่าเราอยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับจะเปลี่ยนรายจ่ายยังไงมาเป็นเงินออมเนี่ยลองดูวิธีนี้นะครับบอกว่าถ้าจะตัดนะก็ตัดที่มันไม่จำเป็นก่อน
อ่าฮะ
นะครับ แต่ทุกคนจะบอกว่ามันจำเป็นอันนี้เนี่ยผมเคยไปทำที่หนึ่งเขาบอกว่า เขาไปกินข้าวนอกบ้านอันนี้ตัวอย่างจริงนะครับเขากินข้าวนอกบ้านอะไรบ้างเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขากินประมาณสัก300 บาท
ครับ
เดือนหนึ่งค่ากินข้าวของเขาเนี่ยประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็มันไปกินนอกบ้านไม่ได้เขาบอกก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็สั่งมากินสิ
อืม
มันก็ยังได้กินคล้ายๆกับรสชาตินอกบ้านเหมือนเดิมเนาะค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่ามีค่าส่งมีอะไรก็ขึ้นมาเป็นหมื่นกว่าบาท
ครับ
นะครับแต่พอเขาทำงบประมาณดูเนี่ยเขาก็พบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาควรจะใช้ 9,000 นี่หว่าสำหรับค่าอาหาร
อ๋อ
เฮ้ยเดือนที่ผ่านมาทำไมมันกลายเป็น 11,000 บาทได้
ครับ
สิ่งที่เพื่อนผมคนนี้ที่เราคุยกันแล้วเขาทำนะครับเขาบอกว่าเขาก็เลยไปเปลี่ยนวิธีว่าเขาจะสั่งอาหารมากินแค่4 วัน
4 วันโอ้โห
อีก 3 วันเนี่ยไหนๆก็ work from home ทำงานจากบ้านแล้วก็ทำกินเองมันจะได้ประหยัด
อ่าครับครับ
ซื้อมาทำกินเองทำอะไรกินเองปรากฏนะครับบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมคุยเขาบอกค่าอาหารเขาลดลงไปเหลือ 8,000 บาท
อ๋อ
แปลว่าอะไรจากเดิมใช้หมื่นนิดหน่อยนะพอเราทำงบประมาณเรากลับมาอยู่ในกรอบ 9,000 ได้แถมยังลดลงไปเหลือ 8,000 มีเงินออมขึ้นมาอีก 1,000
อืม
เอาไปเก็บไว้เผื่อฉุกเฉิน แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้เชิญชวนว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อหม้อซื้อกระทะซื้ออะไรมาทำอาหารกันที่บ้านเนาะ บางของท่านอาจจะเป็นเรื่องของกาแฟเป็นเรื่องของขนมนะครับเป็นเรื่องของเครื่องประดับหรือบางคนบอกชอบเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยๆอะไรเงี้ย3
ครับ
เดือน 6 เดือนรุ่นใหม่ๆก็เปลี่ยนลองไปดูว่าตัวท่านเองอย่างเงี้ยงบประมาณเป็นยังไงนะครับอันไหนที่เราปรับเปลี่ยนแล้วลดไปได้เฮ้ยเงินออมมันเพิ่มขึ้นในทันที
อ๋อ
อย่างสสส.ก็รณรงค์นะครับผมเพิ่งไปดูคลิปเมื่อเช้าเนี่ยบอกว่าเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยที่งดเหล้า <laughs> งดเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเขาบอกเปลี่ยนเหล้าเป็นเงินออม
อ๋อครับ
สสส.มีโฆษณาเปลี่ยนเหล้าเป็นเงินออมบอกว่าแทนที่จะไปซื้อเหล้านะก็ไปซื้อจอบสิ ตอนแรกผมดูคลิปก็งงๆไปซื้อจอบเพราะเขาก็บอกว่าเอาไปทำเกษตรไง
อ๋อจอบ
เอาไปทำปลูกพืชปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้กลายเป็นรายได้ขึ้นมา
อ๋อ
อันที่สองบอกเอาไปซื้อกระทะสิ เอาไปช่วยเมียทำอาหารไงจะได้มีรายได้ขึ้นอย่างเงี้ยครับถ้าท่านมีงบประมาณเนี่ยท่านจะสามารถควบคุมเรื่องของรายจ่ายได้ดีและเราสามารถที่จะเปลี่ยนมันออกมาให้เป็นเงินออมก็ได้หรือเปลี่ยนเอาไปทำอย่างอื่นเพื่อสร้างรายได้ขึ้นมาครับ
อ่าครับ อืมครับ มันแหมฟังแล้วมันก็ต้องออกแบบให้เหมาะสมกับตัวเราอะนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับสูตรของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของส่วนใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ย5 3 2ตัวเมื่อสักครู่เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยเห็นมากเพราะว่ารายจ่ายจำเป็นบางทีเราอาจจะไม่ได้เงินเดือนสูงไง
ครับ
ที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นบอกว่า 30% เนี่ยเป็นค่าที่อยู่อาศัยและก็สาธารณูปโภค นะครับและ 30% เนี่ยเป็นค่าอาหาร 15% เป็นค่าเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายจำเป็นมันจะอาจจะสักอยู่ประมาณนี้ครับ 60-70%
อืม
นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย มันจะต้องมีเงินออมอยู่ด้วยนะครับขั้นต่ำๆเลยเนี่ยคือถ้าแบบว่าโอ้มือใหม่ๆเริ่มออมนะก็สัก 10%
ครับ
เนาะมีรายได้มายังไงเราจัดงบประมาณอย่างนี้ครับบอกว่า 10% เป็นเงินออมแต่เป้าหมายที่อยากจะให้ไปถึงนะครับก็คือ 25% ควรจะเป็นเงินออม
เอา ต่อรองหน่อยสักห้าได้ไหมฮะเริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นเริ่มต้น
แม้มือใหม่ยังเริ่มที่20เลยถ้า5นี่แสดงว่าเอามือใหม่มากแล้วกันเรียกว่ามือ
ไม่อาจจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วมันมีหนี้อยู่ขอเป็นห้าก่อนแล้วกันนะหยวนหยวน
อ๋อ ถ้ามีหนี้อยู่อันนี้ฝากระมัดระวังนะครับช่วงโควิดเนี่ยบางท่านไปพักชำระหนี้
<laughs> ครับ อ่าโอ้ลืมไปเลยอ่ะเออ
พอท่านไปพักชำระหนี้นะครับเดี๋ยวมันใกล้จะหมดมาตรการตัวนี้ท่านต้องกลับมาปรับงบประมาณให้ดีเนาะ
<laughs> ครับ
ต้องกลับมาปรับงบประมาณใหม่นะครับว่าอุ๊ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปพักชำระหนี้เราเอาไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวพอมันหมดแล้วเนี่ยท่านต้องกลับมาบอกว่าโอ้หนี้เราเพิ่มขึ้นไหม
อืม
ถ้าหนี้เราเพิ่มขึ้นเฮ้ยเราต้องจ่ายเงินหนี้เพิ่ม
ใช่
อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับถ้าท่านต้องไปชำระหนี้เพิ่มขึ้นท่านต้องไปเพิ่มรายได้หรือต้องไปลดรายจ่ายลง
ครับ
เพื่อให้งบประมาณของท่านเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทับถม
นี่อะยุ่งเลยอืม
นะครับถ้าเราจัดการตรงนี้ไม่ดีเนี่ยหนี้มันจะทับถมแล้วมันจะเริ่มกลับไปหมุนหนี้ใหม่หมุนหนี้ใหม่
ครับ
อันนี้เนี่ยก็ต้องคอยระมัดระวังถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อยู่เงินออมก็ค่อยๆลดลงไปสักนิดนึงนะครับแล้วพอเคลียร์หนี้ได้เงินออมก็ค่อยๆกลับคืนมากลับคืน
อ่า อ๋ออย่าลืมใช้หนี้เก่าเลยนะเงินออมอ่ะ
<laughs> ถ้ามีเงินออมอยู่พอสมควรเอาตัวช่วงที่ผ่านมาเรากังวลใช่ไหมครับไม่ได้ไปใช้หนี้เราเก็บออมไว้ก็แบ่งส่วนหนึ่งไปเพราะว่าหนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันสูงตอนนี้เงินออมดอกเบี้ยมันต่ำนะครับเรามีสักประมาณ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินพอได้ส่วนที่เหลือก็ควรจะแบ่งไปชำระหนี้ให้ลดลงครับ
อ่า ได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพงศ์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะฮะน่าสนใจอย่าลืมนะเดี๋ยวหมดนี่เรื่องผ่อนชำระอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเรียกลดภาระใช่ไหมการชำระหนี้
อ่า ครับครับ
มันจะกลับมานะครับ กลับมาเสร็จปุ๊บท่านต้องเตรียมไปด้วยนะว่าจะยังไงต่อหรือว่าจะคุยกับแบงค์เขาต่อเลยก็รีบคุยซะก่อนเลยนะครับน่าจะเปิดโอกาสให้
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับคุณวิสาครับ
ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินจัดกิจกรรม Online Festival มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินรับสิทธิพิเศษกี่ต่อคำตอบคือ3ต่อครับ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับลากันที่นี้แค่นี้มีความสุขโชคดีกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ